ให้งดวันหยุดราชการ ช่วงสงกรานต์ในวันจันทร์ที่ 13 วันอังคารที่ 14 วันพุธที่ 15 โดยไม่เป็นวันหยุดราชการ และไม่เป็นวันหยุดงานของภาคเอกชน เพื่อมิให้มีการหลั่งไหลแพร่หลายกันในการสัญจรเดินทาง แต่รัฐจะชดเชยวันหยุดที่ทำให้บุคคลได้มีโอกาสกลับไปพบกับญาติมิตร หรือชดเชยสิทธิของผู้ใช้แรงงาน ซึ่งเขาควรจะได้วันหยุดเป็นกรณีอย่างนี้อยู่แล้ว ในโอกาสอื่นต่อไป
คัดหลั่งนะครับ หรือหมอไอของหมอติดเชื้อโควิดนะครับตอนนี้แต่ตัวเองที่เราคุยกันวันนี้ทั้งหมดนะครับเราต้องการเพิ่ม
ที่ประชุมก็ยังยืนยันถึงระยะการแพร่ระบาดตอนนี้ยังอยู่ระยะ 2 อยู่นะคะ แล้วก็บอกว่านายกรัฐมนตรีเนี่ยจริงๆสั่งการให้เตรียมรับมือกับสถานการณ์ที่จะเกิดขึ้นโดยเฉพาะที่โรงพยาบาลไปเตรียมเตียงคนไข้ปรับสถานที่เพื่อรองรับให้เพียงพอกับความต้องการเตรียมความพร้อมของแพทย์บุคลากรทางการแพทย์ทั้งของรัฐและเอกชนนะคะส่วนเรื่องหน้ากากอนามัยที่ต่างประเทศแจ้งความพร้อมจะให้ความช่วยเหลือประเทศไทยมากขึ้นก็มีการแก้ไขกฎระเบียบให้สามารถเพิ่มจำนวนการผลิตมากขึ้นด้วยค่ะแล้วก็มีการจับกุมสินค้าออนไลน์ที่ไปขายหน้ากากอนามัยเกินราคาโดยนายกรัฐมนตรีสั่งการให้นำหน้ากากอนามัยของกลางกว่า1 ล้านชิ้นไปหมุนเวียนใช้ในโรงพยาบาลและผู้ที่ต้องการต่อไปนะคะแต่ถ้าหากว่าเป็นคดี สรุปว่าผู้ค้าไม่มีความผิดรัฐบาลก็ยินดีจะชดใช้เงินให้ภายหลังด้วยค่ะ
ครับ
ทีนี้นายแพทย์รุ่งเรืองกิจผาติที่ปรึกษาระดับกระทรวงสาธารณสุขก็สรุปยอดรวมตอนนี้มียอดผู้ป่วยสะสมอยู่ที่147 คนผู้ป่วยเพิ่มขึ้นเมื่อวานกลุ่มใหม่33 คนนะคะใน33 คนนี้แบ่งออกเป็นหลายส่วนด้วยกันคุณผู้ชมลองไล่ดูไปนะคะกลุ่มแรกสัมผัสกับผู้ป่วยด้วยกันเองทั้งที่สนามมวยและสถานบันเทิงค่ะกลุ่มที่2เป็นผู้ป่วยรายใหม่อันนี้17 คนเดินทางมาจากต่างประเทศทำงานใกล้ชิดกับชาวต่างชาตินะคะโดยกระทรวงสาธารณสุขได้เตรียม6มาตรการในการป้องกันแล้วก็ย้ำค่ะว่าโรคนี้จริงๆป้องกันได้รักษาได้และถ้าหากว่ามีความเสี่ยงก็สามารถเข้าตรวจโรคตามสิทธิ์โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายที่คุณผู้ชมถามถึงนะคะลองฟังเสียงกันดูค่ะ
มีการเก็บค่าใช้จ่าย และไม่ราคารักษาพยาบาลทั้งหมดฟรีหมดนะครับ หากมีที่ใดเก็บค่าใช้จ่ายในกรณีที่ท่านเข้าเกณฑ์ดังกล่าว ขอให้แจ้งมาที่กระทรวงสาธารณสุข เราจะดำเนินคดีอย่างเด็ดขาด 0111 เนี่ยครับ โทรมาศูนย์นี้เลยครับ 1111 คือเรื่องราวร้องทุกข์อยู่แล้ว เราจะดำเนินคดีอย่างเด็ดขาดครับ ข้อที่2นะครับ หากท่านยังไม่มีอาการ แต่ท่าน มีประวัติสัมผัสประวัติเสี่ยง ยกตัวอย่างนะครับ ท่านใส่หน้ากากอนามัยแล้วท่านไปที่โรงพยาบาลล้างมือ คุณหมอจะพิจารณาเองว่าท่านควรตรวจหรือไม่ควรตรวจ ถ้าเพราะว่ามันมีเกณฑ์ชัดเจนอยู่แล้ว แต่อย่างไรก็ตามเรื่องการรักษาพยาบาลก็ยังฟรีทั้งหมด ยกเว้นกรณีเดียวเท่านั้นคือกรณีที่ 3 คือท่านไม่มีอาการอะไรเลย ซึ่งหมอแนะนำว่าอย่าไปตรวจนะครับ ไม่มีประโยชน์ และท่านจะเสียเงิน และท่านจะเป็นกังวลไปอีก 2-3 วันนะครับ ถ้าท่านไม่มีอาการอะไรเลย และท่านไม่ได้มีความเสี่ยงเลย กรณีที่ 3 ขอให้ท่านรักษาสุขภาพให้ดี ล้างมือบ่อยๆ สวมหน้ากากผ้าเพียงพอแล้วครับ
อ้าวชัดเจนนะคะเพราะว่าอย่างกรณีที่3เนี่ยคือถ้าไม่มีความเสี่ยงไม่ได้สัมผัสใกล้ชิด
เออ ครับ อืม
ไม่ได้มีอาการ ใดๆทั้งสิ้นเนี่ยนะคะ
ครับ
คือไม่เป็นไงหรืออาจจะยังไม่เป็นเพราะว่าระยะฟักตัวมันอยู่ที่14วัน
เออ ฮะ
แต่นอกเหนือจากกรณีอื่นๆที่คุณผู้ชมถามมาว่าไปร่วมกิจกรรมที่มาเลเซียอันนี้คืออยู่ในกลุ่มเสี่ยงแล้วค่ะท่านไปตรวจได้เลยค่ะไม่เสียค่าใช้จ่าย
อืม ถือว่าตอบเคลียร์นะฮะในประเด็นนี้แล้วนายแพทย์โสภณเอี่ยมสิริถาวรผู้อำนวยการกองโรคติดต่อทั่วไปเนี่ยบอกว่า สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับมีผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นจำนวนมากครับก็ขอให้หลีกเลี่ยงเข้าไปอยู่ในพื้นที่ที่ว่ามีประชาชนเนี่ยอยู่เป็นจำนวนมากรวมทั้งมีการเฝ้าสังเกตในเรื่องของอาการด้วยนะฮะหากพบว่ามีการป่วยก็ควรที่จะอยู่ที่บ้านรวมทั้งถ้าเกิดว่ามีไข้สูงครับให้รีบไปพบแพทย์ โดยเฉพาะนะครับผู้ที่ว่ามีความเสี่ยงสูงเดินทางกลับมาจากต่างประเทศแล้วก็เป็นประเทศที่มีรายงานการระบาดของโรคดังกล่าวนะฮะถือว่าตอบคำถามนะครับทั้งของคุณผู้ชมนะฮะคุณณัฐชุดาด้วยแล้วก็หลายท่านที่ถามมาว่าดูแล้วไม่ค่อยเห็นด้วยว่าจะมีการหยุดสงกรานต์แต่ว่าเดี๋ยวรอมีการประกาศออกมาอย่างนี้นะฮะ
ค่ะ